แหล่งอนุรักษ์ธรณีวิทยาไม้กลายเป็นหินตาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวอุทยานธรณีที่สำคัญของประเทศ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ที่มีความสำคัญในระดับโลก ไม้กลายเป็นหินของที่นี่ต้นหนึ่ง เป็นต้นทองบึ้งที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย มีขนาดกว้าง 1.80 เมตร ยาว 69.70 เมตร อายุประมาณ 120,000 ปี ดังนั้น Guinness World Record จึงได้บันทึกสถิติโลกให้เป็นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ต้นไม้กลายเป็นหินต้นนี้จึงลบสถิติโลกของไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกก่อนหน้านั้น ที่เมืองฉีไถมณฑลซินเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีความยาวเพียง 38 เมตร อุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตากแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เป็นพื้นที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหินตาก ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีกล่าวว่า ไม้กลายเป็นหิน Petrified Wood มีความหมายตามพจนานุกรมศัพท์ธรณีวิทยา ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2544 ว่า เนื้อไม้ที่กลายสภาพเป็นหิน เนื่องจากสารละลายซิลิก้า เข้าไปแทนที่เนื้อไม้อย่างช้าๆ คือแทนที่โมเลกุลต่อโมเลกุล จนกระทั่งแทนที่ทั้งหมด โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและโครงสร้าง ปกติซิลิก้าในเนื้อไม้นั้นจะอยู่ในรูปของโอพอลหรือคาลซิโดนีทำให้มีสีสันหลากหลายสวยงาม ลักษณะการเกิดของไม้กลายเป็นหินเช่นนี้ จะทำให้สภาพรูปร่างและโครงสร้างดั้งเดิมของซากไม้ จะถูกเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นวงปี เปลือก ราก กิ่ง และหน่อ ไม้กลายเป็นหินจัดเป็นซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเกิดจากซากไม้ที่ถูกแทนที่ด้วยน้ำบาดาล ซึ่งมีสารละลายของซิลิก้า และเกิดการตกตะกอนกลายสภาพเป็นหินอย่างช้าๆ เป็นการแทนที่แบบโมเลกุล จนกระทั่งกลายเป็นหินทั้งหมด โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและโครงสร้างอีก ไม้กลายเป็นหินที่จังหวัดตากเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากในพื้นที่นั้นๆ ไม้กลายเป็นหินต้นทองบึ้ง ในอดีตจะขึ้นในพื้นที่ป่าดิบชื้นฝนตกชุกชุมมากซึ่งเราพบเห็นในปัจจุบันคือทางภาคใต้ของประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ควรมาชมเป็นอย่างยิ่ง แหล่งไม้กลายเป็นหินตากเป็นแหล่งอนุรักษ์ศึกษาเรียนรู้และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งของเมืองไทย ที่นี่เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลของไม้กลายเป็นหินที่มีสภาพสมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยมีไม้กลายเป็นหินต้นหนึ่งที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก ไม้กลายเป็นหินของจังหวัดตากสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากตะกอนตะพักเกิดการสะสมตัวบริเวณตะพักคุ้งน้ำของแม่น้ำปิงโบราณก่อนที่จะมีการปรับสภาพและเปลี่ยนแปลงทางเดินกลายเป็นแม่น้ำปิงในปัจจุบัน แหล่งไม้กลายเป็นหินตาก มีการสำรวจค้นพบในปีพุทธศักราช 2546 และดำเนินการขุดค้นเรื่อยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เดิมชื่อวนอุทยานเขาพระบาทและเปลี่ยนชื่อมาเป็นวนอุทยานไม้กลายเป็นหินก่อนที่จะยกระดับขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน ปัจจุบันมีการค้นพบไม้กลายเป็นหินโดยมีไม้กลายเป็นหินขนาดใหญ่จำนวน7ต้นมีหลุมขุดค้นทั้งหมด7หลุมมีดังนี้ หลุมที่ 1 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปีพุทธศักราช 2546 พบไม้ทองบึ้งกลายเป็นหิน มีลำต้นสมบูรณ์มากขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.80 เมตรยาว 69.70 เมตรมีอายุประมาณ 120,000 ปี และได้รับการบันทึก Guinness World Record ให้เป็นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก หลุมที่ 2 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปีพุทธศักราช 2548 พบไม้มะค่าโมงกลายเป็นหินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 0.50 เมตรยาว 31.30 เมตร หลุมที่ 3 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปี 2548 พบไม้ทองบึ้งกลายเป็นหินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 2.10 เมตรยาว 33.50 เมตร หลุมที่ 4 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปี 2548 พบไม้ทองบึ้งกลายเป็นหินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.40 เมตรยาว 42.4 เมตร หลุมที่ 5 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปี 2548 พบไม้มะค่าโมงกลายเป็นหิน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.20 เมตร ยาว 22.20 เมตร หลุมที่ 6 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปี 2548 พบไม้ทองบึ้งกลายเป็นหิน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.5 เมตร ยาว 33.6 เมตร หลุมที่ 7 ขุดเปิดหน้าดินเมื่อปี 2548 พบไม้ทองบึ้งกลายเป็นหิน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.50 เมตร ยาว 38.70 เมตร ลำต้นมีความสมบูรณ์มาก และในวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดตากและประเทศไทย ที่ Guinness World Record ได้ส่งมิสเตอร์สวาปนิว ดังกาลิกา เป็นผู้แทนมาทำการวัดความยาวของไม้กลายเป็นหิน หลุมที่ 1 ซึ่งเป็นไม้ทองบึ้งกลายเป็นหิน ที่มีลำต้นสมบูรณ์มาก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย 1.80 เมตร จึงได้ทำการวัดความยาวด้วยเครื่องมือวัดมาตรฐานสากล ท่ามกลางสักขีพยาน อันได้แก่ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก อธิบดีกรมทรัพยากรธรณี รองอธิบดีกรมป่าไม้ รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ในฐานะผู้อำนวยการอุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตาก และสักขีพยานผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำการวัดได้ความยาวทั้งสิ้น 69.70 เมตร ถือเป็นไม้กลายเป็นหินที่มีความยาวที่สุด เป็นสถิติใหม่ของโลก จึงมีการมอบเอกสารรับรองจาก Guinness World Record โดยมิสเตอร์สวาปนิวดังการิกา เป็นผู้แทนมอบเอกสารรับรองสถิติโลก ไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก ให้แก่ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ในฐานะผู้อำนวยการอุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตากตามลำดับ นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของประชาชนคนจังหวัดตาก และคนไทยทั้งประเทศ การรับรองจาก Guinness World Record ครั้งนี้จะช่วยสร้างการรับรู้และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในวงกว้าง ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ ระดับนานาชาติ และระดับโลกได้เข้ามาท่องเที่ยว เยี่ยมชม อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหินตาก แห่งนี้มากยิ่งขึ้น
Guinness World Record เนี่ยได้มามอบ ใบให้ว่าสถิติโลกอยู่ที่จังหวัดตากนี้ โดยเฉพาะไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกยาวทั้งหมด 69.70 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.80 เมตร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ภาคภูมิใจนะครับ ว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่ชาติเราเนี่ยโดยเฉพาะบรรพบุรุษได้รักษามา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเทศอื่นทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะเขาสามารถมีงบประมาณ สร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ แต่ของเราภูมิใจว่าธรรมชาติที่บรรพบุรุษทำให้เรา และทำยังไงที่เราจะดูแลเนี่ยให้คงสภาพ ที่บรรพบุรุษสร้างให้เรามาเนี่ยให้อยู่ยั่งยืนต่อไป ฉะนั้นในสิ่งนี้นะครับ เราจะทำต่อไปตอนนี้เป็นแค่อุทยาน local คือในจังหวัด ต่อไปเราจะต้องเป็นอุทยาน Geopark ระดับ ประเทศ จากประเทศนี้อีกนะครับ เราก็ต้องเป็น Geopark ระดับโลกอีก ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำ นะครับ และหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ให้การสนับสนุน หลายๆหน่วยงานให้กำลังใจ ผมมีโอกาสในวันนี้ที่มีงานเนี่ยนะครับ เขาให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับ
ก็ฝากมาท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดตากของเราด้วยนะครับ พร้อมทั้งนะครับ มีสะพานสมโภช200 ปีนะครับ แล้วก็มาไหว้ขอพรนะครับศาลพระเจ้าตากสินนะครับผม แล้วก็มีเขื่อนภูมิพลนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ที่ได้รับการันตีจาก Guinness World Record นะครับผมก็ยินดีครับ ขอบคุณครับ
นอกจากมนต์เสน่ห์ของแหล่งฟอสซิลไม้กลายเป็นหินแห่งนี้ จังหวัดตากยังมีสถานที่ท่องเที่ยวในเส้นทางท่องเที่ยวอุทยานธรณีไม้กลายเป็นหินตาก ที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 4 อำเภอของจังหวัดตาก ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบ้านตาก อำเภอสามเงา และอำเภอแม่สอด อาทิ วัดพระบรมธาตุหลวงพ่อทันใจ อำเภอบ้านตาก วัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบ้านตาก ซึ่งมีหลวงพ่อทันใจที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้พุทธศาสนิกชนมากมายที่ศรัทธาในองค์ท่าน เข้ามากราบสักการะขอพรอยู่เสมอ เขื่อนภูมิพล เป็นเขื่อนคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และในเอเชียอาคเนย์และใหญ่เป็นอันดับ 8 ของโลก มีกิจกรรมล่องเรือ ล่องแพท่องเที่ยว ชมความงดงามของแม่น้ำปิง เพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ และภูมิประเทศป่าเขาผ่านแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย วัดชลประทานลังสรรค์ วัดหลวงพ่อทันใจสามพี่น้อง อำเภอสามเงา มีพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจสามพี่น้อง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพสักการะของผู้คนในอำเภอสามเงา และในจังหวัดตาก ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองตาก ถือเป็นศูนย์รวมความรัก ความศรัทธาของชาวเมืองตาก และผู้ที่ศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถานที่ตั้งของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น สามารถมองเห็นทิวทัศน์ริมแม่น้ำปิง สะพานแขวนเมืองตากได้อย่างสวยงามอีกด้วย ดอยมูเซอร์และตลาดมูเซอร์ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะมาซื้อของฝาก ชาวเขาเผ่ามูเซอร์ มีร้านค้ามากมาย สินค้าที่จำหน่ายส่วนใหญ่เป็นสินค้าทางการเกษตร พืชผักผลไม้เมืองหนาว เช่นยอดมะระหวาน ฟักแม้ว ผักพื้นบ้าน สตรอเบอรี่ เสาวรส ลูกพลับ อะโวคาโด ผลไม้ตามฤดูกาล เป็นต้น ไม้กลายเป็นหินตาก เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์และเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่ทรงคุณค่า ที่ทางจังหวัดตาก และประชาชนคนไทยภูมิใจ ว่าเรามีไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก นอกจากคนพื้นถิ่นที่ร่วมกันอนุรักษ์แล้ว อยากเชิญชวนประชาชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ มาท่องเที่ยวเพื่อให้เห็นว่า ประเทศไทยเรามีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่ทรงคุณค่า ไม้กลายเป็นหินจะเป็นกุญแจดอกหนึ่ง ที่ไขไปสู่ความเป็นมาของโลกในอดีต เพื่อให้ทราบถึงประวัติของบรรพชีวิน พฤกษศาสตร์ และภูมิศาสตร์บรรพกาล ตลอดจนอายุและความเป็นมาและพัฒนาการของโลกที่มีมาจนถึงทุกวันนี้